ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jadestar Channel กับเกม Uma Musume Pretty Derby และสำหรับในคลิปนี้ เราก็จะมาทำการสอนวิธีการเล่นโหมดใหม่ของเกมนั่นก็คือ Twinkle Legend นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับในโหมดนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความซับซ้อนมากกว่า สอง โหมดที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยเนื้อหาในคลิปนี้ก็อาจจะค่อนข้างยาวซะหน่อยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฟังกันเลยนะครับ โดยสำหรับในโหมดนี้นะครับผมก็จะให้เราทำการเก็บค่าความสามารถต่างๆนะฮะ โดยที่จะมีไอคอนเป็นรูปปีกนะครับผมซึ่งจะแบ่งออกเป็นสีๆนะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะได้ค่าความสามารถนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกระทำอะไรก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนออกไปเที่ยวนะฮะรักษาอาการเจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งออกไปทำการแข่งขันนะครับผมแน่นอนว่ารวมไปจนถึงในเรื่องของค่าการฝึกด้วยนะฮะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสีๆตามที่เห็นนี้เลยนะครับ โดยที่จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ นั่นก็คือสีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนั่นเองครับ ไม่ว่าเราจะฝึกอะไรก็ตาม เราก็จะได้สีนั้นๆมานะครับผมซึ่งในส่วนของสีที่เราได้รับเนี่ยจะมีค่าทั้งหมดบวกหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดในกรณีเราเป็นการฝึกรุ้งนะฮะค่าตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นบวกสามนั่นเองครับผมแน่นอนว่าถ้าเกิดในกรณีเราทำการใช้ในส่วนของการ์ด support นะครับซึ่งก็จะเป็นการ์ดประจำโหมดนะก็คือการ์ดใบนี้นะฮะโดยที่การ์ดใบนี้เนี่ยถ้าเกิดในกรณีเราไปฝึกในตำแหน่งของการ์ดใบนี้ที่มีตำแหน่งอยู่นะครับผมเราก็มีโอกาสที่จะสามารถได้ในส่วนของค่าความสามารถที่เราเลือกนะฮะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องทำการเก็บค่าความสามารถนะฮะซึ่งค่าความสามารถต่างๆเนี่ยก็จะมารวมกันอยู่ที่หลอดตรงนี้นะครับผมโดยที่จะแบ่งออกไปทั้งหมดสามหลอดซึ่งก็นั่นก็คือสามสีนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวและก็สีชมพูนั่นเองนะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะตัดยอดทุกๆหก turn นะครับผมโดยที่เราจำเป็นที่จะต้องเก็บให้ได้นะฮะถ้าในกรณีเก็บจนเต็มเนี่ยจะต้องเก็บทั้งหมดบวกแปดนะครับผมแล้วก็จะได้ skill ที่เป็น skill passive นะฮะโดยที่เราสามารถเลือกได้เองนะครับผมโดย skill เนี่ยจะทรงพลังหรืออ่อนแอนะฮะขึ้นอยู่กับในส่วนของค่าเกรดที่เราทำการเก็บได้ในแต่ละสีเลยนะฮะนอกจากนี้นะครับผมเกรดสีต่างๆนี้เนี่ยยังมีผลต่อในกรณีที่เราจะทำการรับ buff พิเศษจากม้าในตำนานทั้งสามตัวด้วยนะฮะซึ่งก็จะแบ่งออกตามสีนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายในภายหลังนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาทำความรู้จักกับค่า skill ต่างๆนะครับผมซึ่งค่า skill ต่างๆนี้เนี่ยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราได้ทำการฝึกจนครบเงื่อนไขตามที่เราต้องการนะครับผมโดยที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามสีและก็ตัดทุกหก turn อย่างที่ได้บอกไปแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะแบ่งออกไปทั้งหมดสามเลเวลนะฮะซึ่งเราจะเรียกกันว่า skill หนึ่งดาวสองดาวแล้วก็สามดาวนั่นเองครับโดยที่ skill ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแบบ passive ติดตัวไปจนตลอดทั้งเกมนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่า มีความสามารถอะไรบ้างนะฮะ เริ่มต้นกันในส่วนของ skill หนึ่งดาวกันก่อนนะครับผมซึ่ง skill หนึ่งดาวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าความสามารถของทั้งสามสีเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะฮะโดยความสามารถในชุดแรกนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามนะฮะจะมีความสามารถเหมือนกันหมดเลยนั่นก็คือเพิ่ม rate รุ้งให้อีก สามสิบ นั่นเองครับผมโดยที่สามารถใช้ซ้อนทับกันได้ด้วยนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะเลือกเลยว่าจะใช้เพียงแค่หนึ่ง skill หรือจะใช้สอง skill ก็ได้นะครับผมในตรงนี้เนี่ยแล้วแต่สะดวกเลยครับมาถัดมาในส่วนของ skill ชุดที่สองนะครับผม skill ชุดที่สองนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถเหมือนกันทั้งสามสีนะฮะโดยที่ skill ชุดที่สองนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเพิ่มอัตราคำใบ้ในส่วนของ skill ต่างๆให้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะได้รับในส่วนของคำใบ้ skill ต่างๆจากการ์ดของเราเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ skill ชุดที่สามนะครับผมซึ่ง skill ชุดที่สามนี้เนี่ยก็จะเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามโดย skill ชุดที่สามนี้เนี่ยจะมีความสามารถก็คือเพิ่มในส่วนของเกรดการ์ดนะครับผมของที่เราทำการฝึกเนี่ยให้ไวขึ้นอีกสองนั่นเองครับแต่ทว่า skill ในชุดนี้เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ skill ชุดนี้นะครับผมสามารถซ้อนทับกันได้เพียงแค่สอง skill เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดในกรณีใครทำการเลือกอันที่สามด้วยเนี่ยมันจะไม่บวกผลเพิ่มให้แล้วนะฮะรวมไปจนถึงถ้าเกิดในกรณีเราได้ในส่วนของ Charming ที่ช่วยทำให้เก็บเกรดการ์ดได้ไวขึ้นนะครับผม skill นี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ซ้อนทับได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับผมดังนั้นเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ถัดมานะฮะก็จะเป็น skill ในส่วนของ skill หนึ่งดาวชุดสุดท้ายนะครับผมโดยที่ skill ชุดที่สี่นี้เนี่ยจะมีความสามารถแตกต่างกันแล้วนะครับผมสำหรับ skill หนึ่งดาวในส่วนของ skill สีฟ้านี้นะครับผมก็จะมีความสามารถในการเพิ่มค่ากำลังใจให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะฮะส่วนของ skill สีเขียวนี้เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของผลลัพธ์ training นะครับผมอีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ skill สีม่วงนี้นะครับผมก็จะเพิ่มในส่วนของโบนัสค่าการฝึกรุ้งให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูในส่วนของ skill สองดาวกันก่อนนะคะซึ่ง skill สองดาวนี้เนี่ยแต่ละสีเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันแล้วนะครับผมซึ่งเราจะทำการเริ่มจากในส่วนของ skill สองดาวที่เป็นสีฟ้ากันก่อนนะครับ skill สีฟ้านะครับผมในส่วนของชุดแรกนี้นะฮะจะเพิ่มในส่วนของอัตราการเกิดรุ้งนะฮะให้หกสิบเลยนะครับผมถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เป็น skill หนึ่งดาวเนี่ยจะได้เพียงแค่สามสิบเท่านั้นนะครับแต่อันนี้ได้หกสิบเลย ถัดมานะครับผมในส่วนของ skill ที่สองเนี่ยจะช่วยเพิ่มในส่วนของผลลัพธ์ค่ากำลังใจนะฮะให้อีก สามสิบเปอร์นั่นเองนะครับผม skill ที่สามนี้นะครับผมก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของผลลัพธ์ค่าการฝึกนะครับให้เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถัดมาจะเป็น skill ที่สี่นะครับผม skill ที่สี่นี้เนี่ยจะมีความสามารถสองอย่างแล้วนะครับผมโดยที่ความสามารถอย่างแรกก็คือจะเพิ่มในส่วนของผลลัพธ์ค่ากำลังใจให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดในกรณีในช่องที่เราจะทำการฝึกเนี่ยมีการ์ดหลายใบเข้ามาอยู่ด้วยกันนะฮะจะเพิ่มความสามารถ ในการฝึกนะครับผมโดยจะคิดเป็นจำนวนคนนะฮะคูณด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับในส่วนของ skill ที่ห้านี้นะครับผมก็คือความสามารถของเขาก็คือถ้าเกิดในกรณีค่ากำลังใจของตัวม้าที่กำลังฝึกนะฮะอยู่ในระดับสูงนะครับผมหรือก็คือลูกศรชี้ขึ้นนะครับผมจะได้ในส่วนของค่าผลลัพธ์ค่ากำลังใจให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับหลายคนก็คงยังงงนะฮะว่าก็ในส่วนของค่ากำลังใจเนี่ยมันเป็นลูกศรชี้ขึ้นแล้วทำไมมันมีผลลัพธ์ค่ากำลังใจเพิ่มขึ้นในตรงนี้เนี่ยตัวเกมนะครับผมจะทำการคำนวณและตีออกมาเป็นเพิ่มในส่วนของค่าการฝึกให้นั่นเองนะครับจะได้ค่าการฝึกมากกว่าการที่มีเพียงแค่ค่ากำลังใจหัวขึ้นเพียงอย่างเดียวครับ แล้วก็ในส่วนของ skill ชุดสุดท้ายนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดในกรณีเราอยู่ในค่ากำลังใจสูงสุดหรือก็คือลูกศรชี้ขึ้นนั่นเองนะครับผมจะมีอัตราในส่วนของการออกคำใบ้ skill นะฮะถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยครับถัดมานะครับผมก็จะเป็น skill สองดาวของ skill กลุ่มสีเขียวนะครับผมซึ่ง skill แรกสุดเนี่ยของทางสีเขียวนะฮะก็คือเพิ่มอัตราการออกรุ้งให้อีก หกสิบ นั่นเองครับผมอันนี้เนี่ยก็จะไปเหมือนกับในส่วนของ skill สีฟ้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับ skill ที่สองนะฮะก็คือจะช่วยในเรื่องของเพิ่มผลลัพธ์ในส่วนของการ training นะฮะให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มผลลัพธ์ค่ากำลังใจให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ skill ที่สามนี้นะฮะจะช่วยในส่วนของเพิ่มผลลัพธ์ training ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม skill ที่สี่นี้นะฮะก็คือเพิ่มผลลัพธ์ของค่าการฝึกเนี่ยให้ สองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับผมถ้าเกิดในกรณีในช่วงของการฝึกเนี่ยมีการ์ดเข้ามาเรียงตัวเยอะขึ้นนะครับผมก็จะช่วยเพิ่มให้อีก สองเปอร์เซ็นต์ คูณกับจำนวนคนที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนั้นๆนะครับผม skill ที่ห้านี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกสำเร็จนะฮะใน turn ถัดไปนะครับผมจะการฝึกเนี่ยจะได้รับผลลัพธ์ training เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับสำหรับ skill สุดท้ายนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น skill ที่ช่วยเหลือได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมซึ่งนั่นก็คือถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกลุ้นสำเร็จนะฮะใน turn ถัดไปนะครับผมจะช่วยทำให้ hint event หรือว่าอีเวนต์ของการ์ดของเราที่ทำการฝึกนะฮะออกมานั่นเองครับผมถัดมาก็จะเป็นส่วนของ skill สองดาวสีม่วงนะครับผมถ้าเกิดในกรณีเราดูจากหน้าจอในตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่า skill ของสีม่วงนี้เนี่ยจะมีจำนวนน้อยกว่าสองสีที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่าความสามารถเนี่ยจะค่อนข้างทรงพลังเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของ skill แรกนี้นะฮะก็จะช่วยในส่วนของเพิ่มอัตราการออกรุ้งให้หกสิบครับ ส่วนสำหรับ skill ที่สองนี้นะฮะก็จะช่วยเพิ่มโบนัสในการฝึกรุ้งนะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยเพิ่มผลลัพธ์ค่ากำลังใจให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ skill ที่สามนี้นะครับจะช่วยเพิ่มผลลัพธ์ในค่าการฝึกนะฮะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในส่วนของ skill ที่สี่นี้นะครับผมก็จะมีสองความสามารถนะฮะซึ่งความสามารถแรกนั่นก็คือให้โบนัสค่าการฝึกรุ้ง สามเปอร์เซ็นต์ ครับผมนอกจากนี้นะฮะถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกสำเร็จนะครับผมในการทำการฝึกรุ้งในครั้งนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มค่าความสามารถให้โดยที่จะนับเป็นจำนวนคนคูณด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมอันนี้เนี่ยเราเรียกได้เลยว่าแรงมากๆครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี้นะฮะถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกรุ้งสำเร็จนะครับผม ในการฝึกครั้งถัดไปนะฮะจะทำให้การ์ดของเราเนี่ยแยกร่างได้หรือพูดง่ายๆก็คือสามารถที่จะอยู่ได้มากกว่าหนึ่งช่องนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดในกรณีใน turn นี้เราทำการใช้ความสามารถนี้ไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นสอง turn นะครับผมจะถึงจะสามารถใช้ได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับถัดมาก็จะเข้าในส่วนของ skill สามดาวแล้วนะครับผมโดยที่เราจะทำการเริ่มจาก skill สามดาวของสีฟ้ากันก่อนนะครับผมซึ่ง skill แรกนี้เนี่ยถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกรุ้งสำเร็จนะฮะค่ากำลังใจจะบวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นสาม turn ถึงจะใช้งานได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ skill ที่สองนะฮะถ้าหากในกรณีเรามีการพักผ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดนอนหรือแม้กระทั่งการกดออกไปเที่ยวข้างนอกนะฮะค่ากำลังใจจะบวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ในการฝึกครั้งถัดไปนี้เนี่ยจะได้รับโบนัส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ skill ที่สามนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะฮะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่นะฮะซึ่งนั่นก็คือถ้าหากในกรณีเรามีค่ากำลังใจตั้งแต่ระดับสูงสุดขึ้นไปหรือก็คือลูกศรหัวชี้ขึ้นนะครับผมจะทำให้ การ์ดหนึ่งใบของเรานะฮะออก hint event อย่างแน่นอนหนึ่งครั้งครับผม ถัดมาสำหรับ skill ต่อมานะครับผมถ้าเกิดในกรณีหลังจากที่เราทำการพักผ่อนไปเรียบร้อยเนี่ยในการฝึกครั้งถัดไปนี้นะครับผมจะช่วยเพิ่มผลลัพธ์ให้อีก หกสิบเปอร์นะฮะนอกจากนี้นะครับผมยังช่วยเพิ่มในส่วนของ hint event นะฮะบวกอีกหนึ่งด้วย skill ถัดมานี้นะครับผมถ้าเกิดในกรณีเราอยู่ในส่วนของค่ากำลังใจที่เป็นระดับสูงสุดหรือก็คือลูกศรชี้ขึ้น นะฮะ จะได้ส่วนของค่าการฝึกรุ้งเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและถ้าเกิดในกรณีเราได้ค่ากำลังใจเป็นระดับสูงสุดสุดยอดนั่นก็คือลูกศรชี้ขึ้นสองอันนะฮะเราจะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มบวกขึ้นไปอีกจากเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็หมายความว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เพิ่มสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ถัดมานะฮะสำหรับ skill ถัดไปนะครับผมก็คือหลังจากที่เราทำการพักผ่อนไปแล้วนะฮะใน turn ถัดไปนี้เนี่ยจะได้ค่าผลลัพธ์ ค่ากำลังใจเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนอกจากนี้เนี่ยในการฝึกใน turn นี้จะไม่เสียพลังงานในการฝึกเลยครับ skill ถัดมานี้นะฮะถ้าเกิดในกรณีเราอยู่ในค่ากำลังใจที่เป็นระดับสูงสุดหรือก็คือลูกศรชี้ขึ้นนะครับผมจะได้ผลลัพธ์ค่ากำลังใจเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill ถัดมานี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดในกรณีเราได้ค่ากำลังใจ อยู่ในระดับสูงสุดนะฮะ ค่าอัตราการออก rate รุ้งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนี้นะฮะก็คือถ้าเกิดในกรณีมีค่ากำลังใจอยู่ในระดับสูงสุดขึ้นไปนะครับผมจะได้ในส่วนของโบนัสค่าฝึกรุ้งอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ถ้าเรามองดูในส่วนของความสามารถของ skill สีฟ้านี้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าสีฟ้านี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการนอนแล้วก็การเพิ่มกำลังใจในการฝึกเป็นหลักนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็น skill สามดาวของสีเขียวนั่นเองนะครับผมโดยที่ skill แรกนี้เนี่ยเป็นสำหรับคนที่ชอบในการฝึกมากๆเลยนะฮะซึ่งนั่นก็คือความสามารถของเขาก็คือถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกสำเร็จนะครับผมใน turn ถัดไปเนี่ยจะเสียค่ากำลังกายในการฝึกเนี่ยลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ skill ที่สองนี้นะฮะเรียกได้ว่าแรงมากๆเลยนะครับผมซึ่งนั่นก็คือได้โบนัสค่าการฝึกรุ้งมากถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับในตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ซ้อนทับกับความสามารถอื่นๆได้ด้วยนะครับ skill ถัดมานี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกสำเร็จนะฮะใน turn ถัดไปนี้นะครับผมจะได้ผลลัพธ์การฝึกเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ skill ที่สี่นี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นตรงๆเลยนั่นก็คือผลลัพธ์การฝึก training นะครับผมจะเพิ่มขึ้นให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถัดมานะครับถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกสำเร็จนะฮะใน turn ถัดไปเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของผลลัพธ์การฝึกนะครับผมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดอยู่ในโหมด Challenge Zone นะฮะจะเพิ่มขึ้นไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนั่นก็คือในโหมดนี้เนี่ยเราจะได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill ถัดมานี้นะครับผมถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกสำเร็จนะฮะในการฝึกครั้งถัดไปนะครับผมจะถูกดึงม้าสามตัวนะฮะเข้ามาอยู่ในช่องฝึกเดียวกันเลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดในกรณีเราใช้ความสามารถนี้ไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นสอง turn ถึงจะใช้ได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ skill ถัดมานี้นะฮะก็คือถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกสำเร็จนะครับผมใน turn ถัดไปเนี่ยการฝึกของเราเนี่ยจะเพิ่มผลลัพธ์ให้อีก หนึ่ง ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับ skill ถัดไปนี้นะครับผมถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกสำเร็จนะฮะใน turn ถัดไปเนี่ยจะทำให้คำใบ้ skill ของเราเนี่ยมีอัตราการออกมากขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และ skill สุดท้ายนี้นะฮะถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกสำเร็จใน turn ถัดไปนะครับผมก็จะได้ค่าโบนัสการฝึกรุ้งเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสำหรับในส่วนของ skill สีเขียวนี้นะฮะเรียกได้ว่าจะเป็น skill ที่เกี่ยวกับการฝึกล้วนๆเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเราจะต้องทำการฝึกให้สำเร็จก่อนนะฮะและ turn หน้าเนี่ยไปรับผลแรงๆทีหลังได้เลยครับผมสำหรับในส่วนของ skill สีชมพูนี้นะครับผมอันแรกนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงเลยนะฮะแต่ก็จะมีความสามารถที่แบบฟังแล้วแบบแปลกๆนิดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือในกรณีเราทำการฝึก support นะครับผมถ้าเกิดในกรณีไม่ว่าจะเป็นการฝึกอะไรก็ตามในช่องนั้นเนี่ยมีตั้งแต่สามใบขึ้นไปนะครับผมจะช่วยเพิ่มในส่วนของค่าเกรดของการ์ดนั้นๆเนี่ยบวกสามนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเกิดในกรณีเราเล่นมาจนถึงได้ skill ที่เป็นสามดาวเนี่ยการ์ดการ์ดทุกใบของเราเนี่ยมันควรที่จะเป็น max กันหมดแล้วนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยก็ช่างมันไปนะฮะแต่ว่าความสามารถที่แท้จริงของเขาก็คือใน turn ถัดไปนะครับผมจะได้ในส่วนของค่าการฝึกรุ้งบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับ skill ที่สองนี้นะครับผมก็คือหลังจากที่เราทำการพักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการนอนหรือแม้กระทั่งการกดออกไปเที่ยวนะครับผม ทำให้ turn ถัดไปนะฮะจะได้ผลลัพธ์ในการ training เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยดึงตัวการ์ด support นะฮะมาอยู่ในช่องเดียวกันสามคนอีกด้วยครับ สำหรับ skill ถัดมานะฮะถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึก ในส่วนของช่องการ์ดนะครับผมที่มีสามคนขึ้นไปนะฮะ สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใน turn ถัดไปเนี่ยจะช่วยทำการดึงม้าหนึ่งตัวเข้ามาอยู่ในช่องเดียวกันด้วยครับผม skill ที่สี่นี้นะครับผมความสามารถนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าแรงเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือจะช่วยเพิ่มในส่วนของโบนัสการฝึกรุ้งอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ skill ถัดมานะครับผมจะช่วยเพิ่มผลลัพธ์ในการฝึกนะฮะให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนอกจากนี้นะฮะถ้าเกิดในกรณีในช่องฝึกของเราเนี่ยมีจำนวน การ์ด support เข้ามาอยู่ในช่องนี้เนี่ยมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปนะครับผมจะช่วยเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยจำนวนคนที่มาอยู่ในช่องนั้นๆนะครับสำหรับ skill ถัดมานี้นะครับผมถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตามและในช่องนั้นเนี่ยมีจำนวนการ์ด support มาอยู่ในช่องเดียวกันมากกว่าสามคนขึ้นไปนะครับผมใน turn ถัดไปเนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตราการออกความสามารถของการ์ด support เนี่ยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งในตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเรียกในส่วนของพวก event card ต่างๆนะครับผมที่เราไม่ได้ทำการใส่เข้ามานะฮะสำหรับ skill ถัดมานี้นะครับผมถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกรุ้งสำเร็จนะฮะจะช่วยทำให้การฝึกในครั้งถัดไปของเราเนี่ยมีผลลัพธ์ค่ากำลังใจเพิ่มขึ้น หนึ่ง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและ skill ถัดไปนะฮะถ้าเกิดในกรณีเราทำการฝึกรุ้งสำเร็จเนี่ยใน turn ถัดไปนะครับผมก็จะช่วยทำให้การฝึก training นะฮะมี การอัตราการออก rate รุ้งนะครับผมเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย นะฮะและสำหรับใน skill สุดท้ายนี้นะครับผมนั่นก็คือไม่ว่าเราจะทำการฝึกในส่วนของช่องไหนก็ตามนะฮะหากช่องนั้นเนี่ยมีจำนวนการ์ด support เข้ามาฝึก ห้า คนขึ้นไปนะครับผมและทำการฝึกสำเร็จใน turn นี้ใน turn ถัดไปเนี่ยจะทำให้ได้รับในส่วนของค่าโบนัสในการฝึกรุ้งนะครับแล้วก็ผลลัพธ์การฝึก training เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สังเกตนะครับผมว่าในส่วนของ skill สีม่วงนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการฝึกจำนวนหลายใบในช่องเดียวกันเยอะๆนะฮะแล้วก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของค่าการฝึกรุ้งนั่นเองครับผมหลังจากที่เราได้ทำการเล่นมาจนถึงช่วงที่ออกไปฝึกที่ทะเลครั้งแรกนะครับผมเราก็ได้ทำการรับ buff จากม้าในตำนานหนึ่งในสามนะฮะโดยที่เราจะได้รับ buff จากใครนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าในระหว่างการเล่นในช่วงตั้งแต่ต้นเกมมานี้เนี่ยเราได้ทำการเก็บ skill สีไหนมาเยอะที่สุดนั่นเองครับโดยจะแบ่งออกเป็นสีฟ้านั่นก็คือความสามารถของเซนไลท์นั่นเองนะครับผมสีเขียวนั่นก็คือสปีดชิมโบลีครับแล้วก็สีม่วงก็คือไฮเซโกะนั่นเองครับผมโดยความสามารถของเซนไลท์นี้นะครับผมก็จะทำให้ค่ากำลังใจของเราเนี่ยกลายเป็นระดับสุดยอดนั่นเองครับผมซึ่งเราสามารถสังเกตได้ก็คือค่ากำลังใจของเราเนี่ยจะกลายเป็นลูกศรชี้สองอันแบบนี้นะครับผมเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะฮะซึ่งถ้าเกิดในกรณีเราอยู่ในสถานะนี้เนี่ยจะได้ค่าการฝึกเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะครับซึ่งผลของสถานะนี้เนี่ยจะสามารถอยู่ได้ทั้งหมดสาม turn นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีระหว่างการฝึกเนี่ยถ้าเรามีการเพิ่มค่ากำลังใจนะครับผลของสถานะนี้เนี่ยก็จะเพิ่มจำนวน turn ขึ้นไปอีกนะฮะโดยสามารถยืดเพิ่มได้อีกสอง turn รวมเป็นทั้งหมดห้า turn นั่นเองครับหลังจากที่ได้ทำการใช้จำนวน turn ไปจนหมดแล้วเนี่ยตัวม้าของเราก็จะกลับเข้าสู่โหมดสภาวะปกตินั่นเองนะครับผมและสามารถที่จะกลับเข้าไปยังสถานะสุดยอดค่ากำลังใจได้อีกครั้งหากเรามีการเพิ่มค่ากำลังใจครบสามครั้งนั่นเองครับผม โดยรวมนะฮะความสามารถของเซนไลท์นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแรงเอามากๆเลยครับผมแต่ติดอยู่ตรงที่ว่าเงื่อนไขที่จะต้องเพิ่มค่ากำลังใจถึงสามรอบนะฮะถึงจะได้รับ buff ของเซนไลท์เนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะครับโดยวิธีที่ง่ายที่สุดนี้เนี่ยจะต้องใช้ความสามารถของ skill สีฟ้าที่ช่วยทำให้เรานอนหรือว่าฝึกเนี่ยและจะช่วยเพิ่มค่ากำลังใจให้ได้นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยทำให้ buff ของเซนไลท์เนี่ยจึงไม่ค่อยได้รับความนิยมจากผู้เล่นสักเท่าไหร่นักนะครับ ถัดมาก็จะเป็น buff ของ Speed Chimpanzee นะครับผมซึ่ง buff ของ Speed Chimpanzee นี้ก็คือ Challenge Zone นั่นเองครับผมโดยที่ถ้าเมื่อเราเข้า Challenge Zone เนี่ยเราจะต้องทำการฝึกอย่างต่อเนื่องนะครับค่ากำลังกายในการฝึกเนี่ยเรียกได้ว่าจะลดน้อยลงมากเลยทำให้เราฝึกได้เยอะเอามากๆเลยนะครับผมอีกทั้งไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวฝึกพลาดด้วยนะเพราะเนื่องจากว่าระหว่างที่เราอยู่ใน Challenge Zone นี้เนี่ยจะไม่มีการฝึกพลาดเลยนะครับผมโดย Challenge Zone เนี่ยจะทำได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ด turn นะฮะโดยถ้าเกิดเราสามารถฝึกได้ถึง เจ็ด turn เนี่ยเราจะได้รับ All Stat บวก สามสิบห้า นะครับผมแต่ทว่าตั้งแต่ turn ที่ สี่ เป็นต้นไปนะฮะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะจบ Challenge Zone ได้ครับผมโดยใน turn ที่ หก นั้นเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะจบ Challenge Zone สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมทำให้บางคนเนี่ยไม่สามารถไปถึง turn ที่ เจ็ด ได้นั่นเองครับและนอกจากนี้หากเรามีค่ากำลังกายที่น้อยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถฝึกพลาดได้ก็ตามแต่ทว่าจะส่งผลให้เปอร์เซ็นต์ที่จะจบ Challenge Zone เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับเมื่อเราใช้ turn ไปจนหมดแล้วนะฮะจะสามารถเข้า Challenge Zone ได้อีกครั้งหนึ่งโดยทำการฝึกให้สำเร็จครบ สี่ ครั้งก็จะเข้า Challenge Zone ได้อีกรอบนั่นเองครับ ข้อควรระวังนะฮะหากถ้าเกิดในกรณีเราอยู่ในระหว่าง Challenge Zone เนี่ยหากเราไปนอนหรือว่าออกไปเที่ยวนะครับผม Challenge Zone จะจบลงทันทีนั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็น buff ของไฮเซโกะนะครับผมซึ่งก็เป็น buff ยอดนิยมสำหรับโหมดนี้ด้วยนะครับโดย buff ของไฮเซโกะนั้นเนี่ยจะช่วยทำให้มีม้าตัวอื่นๆมาช่วยทำการฝึกรุ้งให้แก่เรานะครับซึ่งสามารถรุ้งได้ทุกตำแหน่งเลยทำให้เราสามารถเพิ่มค่า stat ได้ง่ายเอามากๆเลยนะครับผมและนอกจากนี้ในการ์ดแต่ละใบที่ทำการปรากฏตัวเนี่ยก็จะมีหลอดมิตรภาพนะครับโดยเจ้าหลอดพวกนี้เนี่ยจะทำการเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราฝึกกับการ์ดใบนั้นๆนะครับโดยหลอดนี้เนี่ยถ้าเกิดในกรณีไปจนถึงเลเวลเต็มแล้วนะครับผมจะช่วยเพิ่มค่าการฝึกให้เยอะเอามากๆเลยครับโดยรวมแล้วเนี่ย buff ของไฮเซโกะนั้นเรียบง่ายนะครับผมแต่ก็ทรงพลังเอามากๆเหมือนกันไม่มีข้อจำกัดเหมือนอีกสองสีนะฮะดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้ง่ายเอามากๆไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมไฮเซโกะถึงได้กลายเป็น buff ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโหมดนี้นั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับผมโหมดนี้เองเนี่ยก็ยังมี challenge ที่ท้าทายผู้เล่นอีกด้วยนะครับซึ่งนั่นก็คือการที่จะต้องต่อสู้กับน้องแตงกวาหรือว่าอัลมอนด์อายม้าทรงพลังที่สามารถเอาชนะได้ยากเอามากๆเลยนะครับผม โดยเงื่อนไขในการเจอกับน้องแตงกวานั้นเนี่ยทำได้ง่ายๆนะฮะเพียงแค่ชนะทุก mission การแข่งขันไม่มีการแพ้ในการแข่งขันของตัวม้าที่เราฝึกเลยนะครับผมสามารถที่จะเก็บสามมงกุฎหรือว่าสาม tiara ได้นะครับ และถ้าเกิด Dream Fest ในรอบสุดท้ายเป็นสนามกลางหรือว่าสนามไม้นะครับผมในตรงนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับน้องแตงกวาซึ่งน้องแตงกวาเนี่ยก็จะมี stat ที่สูงเอามากๆครับผมและมีค่าความชำนาญทั้งสามค่าเป็นระดับ S อีกด้วยนะครับผมอีกทั้งม้าของเราเนี่ยก็ยังโดน debuff ตั้งแต่ก่อนแข่งนะครับทำให้สามารถเอาชนะได้ยากเอามากๆแต่ผมเชื่อว่าสำหรับทุกคนที่ได้ทำการฝึกม้ากับเหล่าม้าในตำนานมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยน่าจะเอาชนะกันได้อย่างแน่นอนครับเรียกได้ว่าเป็น challenge ที่ให้เหล่าผู้เล่นได้ทำการพิสูจน์ม้าที่ฝึกมากันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลต่างๆของการเล่นโหมด Twinkle Legend ในเกม Uma Musume นี้นะครับผมถ้าหากมีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องและวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ